จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมลองเข้ามาเล่น map ตกปลา และในวันนี้ผมต้องหาปลาตัวที่ใหญ่ที่สุด ทุกคนคิดว่าผมจะหาสุดยอดปลาได้หรือเปล่าน่ะคอมเมนต์มาบอกผมได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดคนละ1ไลค์1แชร์กันด้วยนะตามที่ผมบอกไปนะครับทุกคนคือวันนี้เราจะมาตกปลากันนะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเนี่ยมีความรู้กันน้อยมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ดูเบ็ดเบ็ดยังเป็นไม้อยู่เลย
เราเคยเล่นแหละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยนะครับทุกคนคือเราเล่นล่าสุดเมื่อตอนโอ้โหนานมากๆแล้ว ซึ่งวันนี้เรามารื้อฟื้นความหลังกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนเมื่อกี้ตกแล้วได้อะไรบ้างเอ้ย
ได้น่าจะเป็นของอีเวนต์
มันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันมีหน้าอะไรอยู่ด้วยมีเหมือนมีหมาอยู่ข้างหน้า
ตู้เย็น หมาหมาหมา
เฮ้ยเป็นหมาเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยไปแล้วต่อไปเราต้องลองตกปลานะไปชึบอันนี้คือต้องกดตามมันใช่ไหมปั๊บสั่น1
เป็นหมา
2 3 4 5 6 7 8ไหนเราก็ต้องรอต่อไปนะใช่ไหมแค่รอเหรอ
ใช่ใช่รอปลามันงับ
ต้องรอปลามันงับแล้วก็ถึงจะได้เอ้ยแล้วอยากได้เบ็ดที่แบบมันโหดๆมันแบบไอ้นี่ต้องทำยังไงนะ
ตื้อ
เติมอ่ะ
ทำไมปลาทำไมไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาเฮ้ยนี่อันนี้มาแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมท่าแบบมันเป็นอย่างงี้เอ้ยบั๊กปะเนี่ยมาทุกคนหลังจากที่เราบั๊กนะครับทุกคนเราได้มาอยู่เซิร์ฟใหม่แล้วนะโอ้โหทุกคนดูมันมีโอ้โหแล้วดูทุกคนดูของมันเบ็ดตกปลามันแบบโคตรอลังการเดี๋ยวเราต้องหาจากไหนเนี่ยเบ็ดตกปลาเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะเรือเหรอเป็นเรือมันน่าจะมีขายเบ็ดปะอีเวนต์
นี่ร้านนี้ไหมน่าจะถ้าเบ็ดเริ่มต้นน่าจะต้องซื้อตรงนี้นี่นี่
ร้านไหน ไหนทางไหนนี่เหรอ
นี่นี่นี่พวกนี้เบ็ดพวกนี้ใช่ใช่เบ็ดพวกนี้
อ๋อแล้วนี่คืออะไร
นี่คือที่ขายปลา
อ๋อที่ขายปลาส่วนตัวนี้คือที่ซื้อเบ็ดอ๋อโอ้ยอันนี้เบ็ดแต่ว่าต้องมีเป็นตัวเบ็ดก็คือเบ็ดพวกนี้นะครับทุกคนที่เติมเราต้องมีเรียกว่าเป็นตัวเบ็ดของมันด้วยนะครับมันคือแค่ skin นะซึ่งเราต้องหานะครับทุกคน
ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อสุรกาย
เอง
<laughs> โอ้ตัวมันใหญ่มันทะลุจอไปหมดเลย
มันชื่อ try hard training lot เราก็ต้องเอาปลามาขายนะครับทุกคนแล้วก็ทำการเรียกว่าซื้อเบ็ดตรงนี้นะไปเราขายก่อนแล้วกันนะครับเรามีใช่ไหมเนี่ยนี่แล้วก็ขายนะครับทุกคนเรามีปลาอยู่ขายไปเลยนี้ได้ตังค์มาตอนนี้เรามีอยู่ 1,600 นะครับทุกคน เราจะเก็บตังค์ซื้อเบ็ดอันอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อนดีกว่านะนี่อันราคา900นี่ไปทุกคนเบ็ดใหม่นะบายเราเรียกว่าทำการตกปลาเลยนี่กดไปดึงนี่กดกระตุกเบ็ดนะครับทุกคนไปนี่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 เอ้าไม่โดนเหรอไปเราต้องกดแบบเซียนๆ
ของใน black market ราคาเป็นล้าน
นี่เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไรอยู่ทุกคนเอากดให้มันตรงเหรอ ได้มาแล้วปลาหนัก 3.5 กิโลนี่ไงอุ้ยหนักอยู่นะเนี่ยโอ้แต่ว่าเมื่อกี้ตู้เย็นนั้นตั้งเท่าไหร่อ่ะอยากได้บ้างอ่ะตู้เย็นเฮ้ยมันหายากปะเนี่ยตู้เย็นอะ
คือปลามันก็เกิดยากอยู่นะตกมาไม่ยังไม่ได้เลยได้แต่ปลาปกติ
ต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันก็มีแค่วนๆอย่างนี้นะครับทุกคนเราก็ต้องตกปลาแล้วก็เรียกว่าไป อุ้ยอันนี้กด
ตกไปกล่อง
คลิกอะไร
ถ้าสมมติคลิกก็จะไปด้านขวาถูกไหมแต่ถ้าเราปล่อยมันก็จะไปด้านซ้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะกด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 ดี
เมจิก
นี่ทุกคนเราต้องยื้อนะนี่นี่นี่ยื้อนี่เราได้เป็นกิ่งไม้มาโอ้โหแล้วเกลือต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่กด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 โอ้โห
พลาสติกเนี่ยนะ
อันนี้ของที่เขาตกได้อะเนี่ยนนท์
ใช่ใช่ตัวโคตรใหญ่
โอ้โห ขายได้กี่บาทวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขายบ้างนี่ไปเรากด sell เลย sell ได้มานิดหน่อยทุกคนเลเวลเราอยู่ที่เลเวล5แล้วนะเฮ้ยทำไมเวล150เลยอะ
ตกตู้เย็นได้เร็วขึ้นเลย
ตกได้ตู้เย็นเหรอเอามาเขาว่าถ้าเราสุ่มได้ของดีๆแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่าเวลสูงเร็วขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่
อันนี้มันเหมือนมันมีเรือด้วยใช่ไหมออกทะเลแล้วออกทะเลมันได้อะไรอ่ะมันดียังไงรู้ไหม
เออ
ได้ของดีมากขึ้น
Enchant Relic
กดตรงไหนอ่ะ
อะไรมันบินลงมา
ต้องทำ quest ด้วยเหรอ
นี่นี่นี่ quest ตรงนี้มีมันจะมีตัวให้ quest เลย
จะมี quest ให้มี quest ด้วยอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยนะตรงเนี้ยนะ
อืม ใช่ใช่
เราก็ต้องกดรับ quest อ๋อมันก็จะมีซ้ายบนเด้งขึ้นมาแล้วก็ให้เราไปทำตามมันใช่ไหมนี่มันบอกว่าอะไรอ่ะ
มันให้หาชื่อปลาตามที่มันบอก
ก็คือต้องทำตาม quest มันนั่นแหละแล้วก็เราต้องไปตกปลาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ มันตกได้ของดีขึ้นเนอะ
ใช่เหรอเห็นคนตกเต็มเลยเนี่ยนี่ตกตก ตกนี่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 
อู้ อู้ อ๋อไปไหนละอ๋อได้นี่มาสองอันเลย
นี่อ๋อเป็นของอีเวนต์ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ ตอนนี้ตกนี่ตกนี่ตกของอีเวนต์ไปกดกดกดนี่ไปดึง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 ปั๊บกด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 ต้องรักษาให้มันอยู่ทางเดียวกันนะครับทุกคนเราต้องฟาร์มไปยาวๆนะครับทุกคนเกมนี้คือทำอะไรไม่ได้นะนี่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 กดนะครับทุกคนนี่กดรักษาให้มันอยู่ทางเดียวกันนะนี่ไงได้แล้วเรียบร้อยได้มาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนี่เลข9เหมือนเป็นวิญญาณปลาใช่ไหมน่าจะขายได้เยอะนะกดต่อลุยนี่ดึงดึง ดึงนี่รักษาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับทุกคนคือถ้ามันไปทางใดทางหนึ่งเราก็จะเรียกว่าเสียได้นะ
เห็นตัวอะไรข้างล่างไหม
อะไรอ่ะ
ตกได้ตัวนั้นแหละแต่ว่า progress speed มัน-105กดยังไงก็ไม่ขึ้นเป็ดกากเกินใช่ตัวใหญ่ข้างล่าง
เฮ้ยถ้ากดได้ขึ้นมานี่
-105เลยนะมันจะกดได้อะ <laughs> ต่อให้เราเลี้ยงตรง่แล้วอ่ะมันก็ลดอยู่ดีเพราะแบบมันลด105
นี นี่ดึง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  ไป เราต้องตกให้ตัวดีๆสักรอบหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วนี่ ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห progress speed -70โอ้โหคือตกยังไงก็ไม่มีทางได้แน่นอนอ่ะคือมันโหดไปใช่ไหม
เบ็ดเราไม่ไหว
เอาเบ็ดแล้วกากก็คือเหมือนตกได้ปลาฉลามแล้วเราไปเบ็ดแค่กิ่งไม้อย่างนี้เหรอ
ใช่มันก็ดึงเราอาจจะต้องมันจะดึงเราบนห้องเบ็ด
อ๋อ มันเป็นเพราะเบ็ดไม่ว่าเราต้องทำการขายปลาก่อนแล้วกันงานนี้ไปโอ้โห ได้มา700,000ได้มา700,000นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวกดขายทั้งตัวเลยนะนี่ไปเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ lucky คูณ1,000ไม่แปลกใจว่าทำไมได้ของดี speed ในความสำเร็จแบบ100%อ่ะตกไงก็ได้
นี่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 ดึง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 โอ้โห
โอ้ progress 100
progress 100นี่รักษารักษานะครับทุกคนรักษานี่ได้อะไรเหรอได้เอเลี่ยนมา
หมวกเอเลี่ยนไหม
ได้หมวกเอเลี่ยนมาเอ้ยมันน่าจะเป็นของดีไหมถ้า progress ลบนี่น่าจะเป็นของที่แบบว่าหายากโอ้โห
ใช่
progress Progress ติดลบ97เมื่อกี้คือแบบว่ากะเอาแบบว่าดึงปลาฉลามมาเลยหรือไง
วน-99
หายาก
ขึ้นกี่โมง
เราต้องหาเบ็ดที่มันแร่ๆใช่ไหม
ใช่
นี่เรากดไปเลยนี่1 2 3 4 5 6 7นี่ไป นี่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 ไปได้ของเพิ่มแล้วนี่นะครับทุกคนไปเรากดดึงต่อเราต้องให้ได้ตัวหายากใช่ไหมตอนนี้เป้าหมายผมต้องมีเงินสักล้านหนึ่งนะครับทุกคนคือเรียกว่ามันน่าจะเยอะพอสมควรที่เราจะซื้อเบ็ดใหม่ได้นะไปเรากดเลยนี่เฮ้ยเหมือนเราได้ของอ๋อนี่มันหมดอีเวนต์แล้วเหรอ
หมดอีเวนต์แล้ว
อ้าวเรียบร้อยจะมาอีกไหมเนี่ย
น่าจะมาเรื่อยๆแหละอีเวนต์โอ้ยอีเวนต์ใหม่แล้วคันนี้คูณ 2,000
อุ้ย คูณ 2,000 ไปรออะไรดีทีนี้ปลา
โอ้ปลา อุ้ยมี cutscene ด้วยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยไม่มีขึ้นเลยอ่ะทำไมของมันมี cutscene อ่ะ
น่าจะเป็นตัวที่ตกได้นี่ไงโอ้โห
ได้ตัวดีเหรอ
เมื่อกี้ที่ตกได้เมื่อกี้ที่-85 -100 -90ไม่เล่นนะ
นี่ลบ60ต้องได้แล้วต้องได้นี่ลบ60ลบ60ต้องได้นี่มาเอาสินี่โอ้โหโคตรนานตัวนี้ทุกคนบอกเลยเราต้องได้นะครับทุกคนมา lucky 2,000นะนี่ได้เป็นเหมือน jack o'lantern นะครับทุกคน 25.9 กิโลนะครับทุกคนคือเรียกว่าน่าจะหายากอยู่ใช่ไหมโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห -97ระเบิดเบ็ดระเบิดปล่อยเลยไม่ไหวเบ็ดไม่ไหวตกนานมาก
นี
แบบเลี้ยง่ได้ขึ้นทีละ 3% ก็น่าจะระเบิดอยู่
โอ้โหถ้าได้เมื่อกี้นะบอกเลยคือแบบว่าหายากแน่นอน
ถ้าเบ็ดไหวนะก็น่าจะเล่นได้
ใช่ไหมนี่ไปโอ้โหลบ 97% เฮ้ยแต่ต้องได้
-98 โลตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยเราจะไปขายนะครับทุกคนว่าเราได้กี่บาทนะคือเราตกมากันตั้งเยอะใช่ไหมมันมีไฟไหมเนี่ยมืดมากเลยนี่เราไปขายดีกว่าปุ๊บเข้าปุ๊บกด sell แล้วก็กดขายทั้งหมดในกระเป๋าไปเรากดขายอันนี้ได้กี่บาทนี่ได้มา 14,000แล้วขายต่อนี่แล้วก็มี jack o'lantern นะครับทุกคนที่เราตกได้มาเหมือนจะหายากนะคือแต่ว่าต้องดูว่าได้กี่บาทนะครับทุกคนไปเรากดขายเลยนี่ได้มาพันกว่าเองเหรอโอ้โห
ตัวนี้51ตัวนี้51ตัน
เดี๋ย ว ไหนมาดูว่าตัวนี้ขายได้กี่บาทนะครับทุกคนดูตัวของเพื่อนผมนะไปนี่ไปกดขายเลย
30,000
ได้มา 30,000แต่ขนาดมันเหมือนมันจะให้เก็บใช่ไหมให้เก็บมากกว่าโอ้โห
ชาวบ้านโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ map นี้ map Fish นะครับทุกคน map ตกปลาแล้วคือตอนนี้มันมีอีเวนต์แจกเยอะมากนะครับทุกคนดูดิทางขวาผมคือ lucky 555นั่นทุกคนคือแบบว่ามันแจกเยอะมากนะครับทุกคนถ้าใครอยากมาเล่น map นี้ครับทุกคนดูที่ใต้ลิงก์ description ได้เลยครับทุกคนแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย
บายครับ